สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลยค่ะ กับรถ Isuzu D-Max สองจุดห้า Hi-Lander Super Titanium ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รถสีส้มตัวสูงทรงหล่อเลยค่ะ สีสันแจ่มๆเลย สีสวยเงางามรอบคันเลยค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนหนักหรือจมน้ำ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาสวยๆแล้วรอบคัน ไฟตัดหมอกพร้อมใช้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมติดไฟเลี้ยว แอล อี ดี สวยเฉี่ยวเลยค่ะ น็อตแน่นเดิมจากโรงงานไม่มีขยับ สภาพสวยแจ่มมากค่ะ ภาษีพรบคู่มือบุ๊คเซอร์วิสกุญแจสำรองครบ รถพร้อมใช้งานมากค่ะ จะซื้อสดหรือไฟแนนซ์ได้หมดนะคะ มาพูดคุยปรึกษากันได้ รถขับไปแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนิดๆนะคะ ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีสมบูรณ์เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail ดี ดี ไอ i-Tech สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ เครื่องยนต์สมบูรณ์เลยค่ะ อัตราเร่งดีจัดเลย รถขับดีไม่มีอืด ขับนุ่มๆกันเลยค่ะ ระบบของเหลวปกติไม่มีปัญหาความร้อน คานหน้าเดิมสวย แผ่นเพจสมบูรณ์ น็อตสวมซอกตะเข็บด้านข้างแน่นๆ ไม่มีขยับไม่เคยแกะค่ะ ฝากระโปรงเดิมสวยครบเลย ช่วงล่างดีเชสซีสวยสมบูรณ์ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ขับกันนุ่มๆเลยค่ะ ล้อแม็กสุดหล่อ ยางดีปีใหม่ ดอกยางเต็มๆ สวยครบทั้งสี่เส้น ใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ กระบะไลเนอร์ รอนกระบะสวยสมบูรณ์ไม่ผุไม่สนิม ท้ายได้เดิมบางเลยค่ะ มาพร้อมชุดแต่งบันไดข้างและกันชนท้ายสวยครบเต็มลำกันเลย ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยมากค่ะ สภาพใหม่ๆเลย กลิ่นหอมๆ แอร์ฉ่ำมากค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ รถมีแอร์แบ็กคู่หน้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ เพลงเพราะๆมีให้ฟังนะคะ พวงมาลัย power สวยๆเลย เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าสวยสะอาดไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีรอยฉีกขาด สภาพใหม่ๆเลยค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำหนานุ่มนั่งสบาย สภาพใสๆเลยค่ะ รถสวยใสใหม่ๆทั้งภายในภายนอก สภาพสมบูรณ์เลย พร้อมใช้มากๆค่ะ เหมือนได้รถใหม่ออกห้างกันเลยค่ะ รถเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงมาส่งต่อกันในราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดลดได้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอน สนใจติดต่อปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด เก้า หก และเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หรือจะติดต่อทางช่องทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ รถอยู่แถวเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถติดต่อนัดดูรถและเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ